พี่อาทิตย์บัวทองขอเข้าไลฟ์เหรอ
เมื่อกี้นะครับผมบวกไป3 เม็ดนะครับ
ยังไม่รับพี่เดี๋ยว
ขนาดใช้ความเก่งแค่นิดเดียวนะ บวกไป3เดี๋ยวเก็บสมบัติก่อน
มุมกล้องขึ้นแบบนี้
เก็บสมบัติ เล่นกี่เกมแล้วไหม
มาแพงมาอะไรนะพี่โอ้ยขอบคุณครับคุณผู้หญิงที่ส่งดอกกุหลาบหนึ่งดอกผมกับพี่
เฮ้ย
ลงแล้วขึ้นใหม่เหรอครับ เอาอย่าเพิ่งแทงนะอย่าเพิ่งแทงสรุปสกอร์ก่อนเกมแรกคือลุงหยกบวกมา 3 เม็ด3ใบแดงเดี๋ยวแป๊บนึง
ลุงยกบวก3 ใบแดง ลูกฟุก
พี่รอแป๊บ
ไม่ฟุกไม่ฟุกเลยไม่ฟุก
เดี๋ยวลงก่อนลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่
ไม่ฟุกสักลูก
รอแป๊บนึงไปเลยลุงหยกเพิ่งแทงขอลงไลฟ์ก่อนแป๊บเดี๋ยวขึ้นใหม่ให้มันจบมันตึงๆเลย
ไม่ฟุกสักลูก
อือหือ
ไม่มีฟุก
ลูกเมื่อกี้ไม่ฟุกเลยเนาะ
โอ้โห ไม่เคยฟุกลูกหนึ่งก็ไม่ฟุก
โทรศัพท์ผมมันค้างมันช้าแป๊บนึง
แม่ ลุงพลหาว่าเราฟุกอย่างเดียว คือไรเลยเราคือไรไหม
แป๊บนึงรอแป๊บ
3 เกมอ่ะ
อ่า
5แจ็คเขาขอ5 เกมว่ะ
เขาขอ5ก็ให้5เอง
1แล้วอะ
ก็เหลืออีก4ไง
เกมเมื่อกี้ไม่นับ
เกมเมื่อกี้นับตีไม่
เอ้า
ไม่นับ
นับยังไงเล่า
นับหรือไม่นับ
ไม่นับ
นับตี มานับ
แล้วแต่นะ
มึงอะ
โอ้ลุงหยกเปิดก่อนแล้วแทงไปก่อนเลยมันแป๊บนึงผมขอรีเครื่องเลยเอา เครื่องหน่วงมากเลยตอนเนี้ย หรือจะรอ
เองไม่ลบคลิปออกบ้างอะ
หน่วงจัดเลย
เหรอ
แล้วรีเครื่องยังไงรีก็ไม่ได้
เมื่อกลางวันพี่จ๋าก็ห้าวพี่จ๋า
เองอะอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อาทิเอาเบียร์ช้างให้หน่อย สักขวด
ดูการกัน ดูการกันเอา ไก่แทงได้แม่งก็ ไปเล่นกระต่องเนอะ
เอาเบียร์ช้างหน่อย
โคตรยาก โคตรยากอะ ไป มาสิกี่ลูก5 หรือ
ใจเย็น
6 ลูก ง่ายหมดอะ
ดีขึ้นดีขึ้น
บนนี้ เนี่ยต้อง
เอา
เอาลูกนี้ต้องเอาลูกนี้นี่
เชื่อลุงพลวะ
นี่ต้องเอาลูกนี้
เชื่อลุงพลเพราะว่าลูกชมพูมันจ่อไง
ไม่เอาลูกนู้นนะเออ
มันขาวเกินไปว่ะมันเป็นยังไงวะทุกทีมันก็ไลฟ์ภาพสวยนะผมว่า
มา
โอ้โหลุงหยกมาหนึ่งเอา พี่โอนับ
ดูดิ
พี่โอขาดนะยังไม่ได้ไลฟ์เลย
ยังไม่ไรอ่ะ
โอ้ยัง
ไม่เป็นไรพี่หนึ่งแล้ว
แต่งสวยไม่ต้องแต่งอะไรเลยเอ้า เนี่ยไม่ได้แต่งอะไรเลย
สอง
โหสองจริงปะเนี่ย
สอง ตึงจัด
ไม่ได้ไลฟ์
ยังไม่ได้ไลฟ์ไม่มีคนเห็น
ไม่ เอาผมอัดวิดีโออยู่
มันจ้ากว่าปกติมากเลย
เอาเบียร์ช้างเอาไว้หน่อยดิ
โอ้โหกันไม่ได้ว่ะแจ็คลูกเนี้ย
ไม่ได้เลยเหรอ
ออกยากว่ะเล่นได้เปล่า
กันไม่อยู่อ่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ยถ้าไม่ได้ลูกหยกกันไม่ได้นะลูกเนี้ยกันยากมากเพราะมันจ่อหมด จ่อทุกลูกเลยอะ ผมมาสองครับพี่ กันมันจ่อทุกลูกอะถ้าไม่ใช่ลูกหยกนี่ ทำไม่ได้อะ คิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครทำได้นะ น้ำหนักมันต้องโอเคหมดอะ โอ้โห
ขึ้นไลฟ์ไปเลยเอ้ามันได้ภาพประมาณเนี้ย แย่นะเสียดายภาพไม่สวยเลยเหมือนทุกวันอะ แปลกเหมือนกันเป็นไรวะเนี่ย <coughs> ปักลิงก์ขายของด้วยเอ้า มาต้นมาดัน
โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
มาเท่าไหร่แล้วมาสอง
มาสอง
ไม่ได้เลยเหรอ
แต่ลูกนี้นี่ มีทางเดียวเบิ้ล
ภาพมันได้ประมาณเนี้ยพี่ผมพยายามปรับให้มันเลิกขาวแล้วแต่มันยังขาวอยู่อ่ะพี่
ได้ยินไหมเราให้เรามีอะไรให้หน่อย
มันก็ขาวอยู่ไม่รู้เป็นไรอ่ะ
เอาชิบหาย อย่า โอ้ยเหี้ยดวงดีผมมาสองนะ
พี่ที่เข้ามาแล้วนะตอนนี้ลุงหยกมา2 เม็ดแล้วพี่ขึ้นไลฟ์ช้าแป๊บเดียว
มาสอง โอ้โห
ลุงหยกมา2เลยพี่ชัยสิริภาพได้ประมาณเนี้ยผมปรับโอ้เอาเหลือ1
โอ้โห แม่งฟุกอีก
ลุงหยกเหลือ1
แม่งโดนลูกพลฟุก เต็งเลย
ได้อยู่มันได้ประมาณเนี้ยพี่ผมพยายามปรับแล้วว่า ตอนนี้ลุงหยกมา1 เม็ดพี่ ยังมาอยู่เอ้ย
โอ้ย
ได้ไหมเอาทำอะไรได้ไหม
ได้ แม่ง ลุงพลแม่งฟุกบ่อยชิบหาย
โอ้ยฟุกเลย
เจสุเรียนมาไหมครับวันนี้ไม่มาพี่มันอาจจะไปไลฟ์ขายของวันนี้ก็โดนด่าเมื่อวานไม่ทำงานทำการ ไปขายของซะแล้ว ลุงหยกมา2แล้ว
มาสิ รับแม่
มาแล้วคนดูเริ่มขึ้นมาแล้วคนดู132คนเมื่อกี้พี่ที่ลงไลฟ์ไปตอนนี้ลุงหยกมา2แล้วแป๊บเดียว
แม่งชิบหาย
อยากฟังเรื่องออมเมื่อวันก่อน โอ้ 3พี่ดู
สาม สามพี่
พี่ดูเรื่องของวันนี้ไปก่อน
สาม
พี่นิววันก่อนอ่ะพี่ออมโดนเยอะ แต่วันเนี้ยลุงพลกำลังจะโดนแล้ว <laughs> ลุงหยกมา3นะตอนพี่ตอนนี้ลุงหยกมา3แล้ว
เช็ดไปเลย
พี่มูฮัมหมัดไลฟ์สดตอนไหนบ้างผมไม่มีเวลา fix อะว่าเอ้ยลูกนั้นอะ โอ้โห
ตีดิแม่
ไม่มีเวลา fix อะพี่ว่าจะไลฟ์เวลาไหนยังไงเพราะว่าบางทีแขกมาแล้วก็ไลฟ์เลยแบบไม่
สามสามสามไม่บอกเขาที่สาม
ลุงหยกมา3นะพี่เราไม่มีเวลา fix ว่าไลฟ์ตอนไหน
โอ้โหตรงไหนตรงนั้นเลย
แล้วแต่วาระและโอกาส
บอกไปด้วยว่าเมื่อกี้ลูกหยกกินไป300แล้ว
เกมเมื่อกี้นะพี่ใครที่เข้ามาไม่ทันเกมแรกอะ ลุงหยกบวกไป3 เม็ดแต่เขาเล่นกัน5 เกมนะ เล่นกันแค่5เกม
มือยังแข็ง
พารา1ใบแดงครับพี่นิวเอ็ก1ใบแดง
เห็น
เผลอๆเกม2เกม3เกม3เกม4เผลอๆมีราคาขึ้น เผลอๆมีขึ้นราคา
หวานหวานเลยหวานหวานเลย
แสงจ้าไปหน่อย
วันนี้กำลังใจนี่มาแบบเต็มอะ
ผมปรับได้แค่นี้พี่ภูมิมันประมาณพยายามแล้วอะ เนี่ยปี frame rate ตกอีกแล้ว
มา
ภาพกระตุกอีกแล้ว ลุงหยกทุนเท่าไหร่วันนี้
4,600
4,600
หมดเลิก
กินได้ก็กินไป
กินได้กินไปเลย
4,600 กระตุกพี่กระตุกผมเห็นว่ามันกระตุกตอนนี้นะ
โอ้มากระตุกอะไรตอนกูยิงไว้แจ็ค
มันไม่ใช่ว่ากระตุกไงแต่ว่ามันงึกงักอะ
4ละ4 เมตร
มันงึกงักอะมันแปลกว่ะ จะเป็นเพราะ Wi-Fi บ้านเรามันมีคนใช้เยอะไงตอนเนี้ย
แจ็ค4 เมตรแล้วไอ้น้อง
353 คนตอนนี้ลุงหยกมา4เม็ดครับพี่เอกเห็นไหม เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นฝีมือลุงหยกอย่างเงี้ย
โอ
โอ้้
ย
ย
แม่งเอ้ย
เอาแล้วเบาหน่อย
โอ้โห
เรียบร้อย
แม่งน่าลงชิบหาย
ไม่ลง
ดีเขาแทงอ่อน ลุกพี่ หมดโต๊ะ
ลุงหยกยังมา4นะพี่ ช่วยกันนับช่วยกันนับว่าตอนนี้เน็ตเป็นไรเนี่ย คนดูจะหงุดหงิดไหมถ้าเป็นเงี้ย ลุงหยกตึงยังครับเอา
โอ้ย
อีกที
เอาช่วยลุงโยกหน่อยช่วยลุงโอ้โห
อีกทีเอา โอ้ ยมิลเดียว <laughs> เหลือ3
เกือบนะ
ครบแล้วครับ 1K
โอ้โห
1K ดวงผมไม่รู้ว่าคืออะไรอะพี่
โอ้โห ตามนะ
ภาพคมมากครับคมใช่ไหมพี่
โอ้ยเหลือสองไปแล้ว
เหลือ2ลุงหยกยังเหลือ 2 พี่เอา
หายลุงพลจะหายแล้วกู
พี่ตีธรรมชาติมาแล้วสวัสดีครับพี่ บีมเมียด่าไม่มาเหรอผมไม่รู้ว่า
ไม่ได้เมียด่าแต่ตังค์ไม่มี
ตังเสียไปเยอะวันนั้น ไลฟ์เมื่อกี้500เดี๋ยวไลฟ์นี้กดให้อีก500พี่ไม่รู้ลืมจัดไปดิพี่เบา
ลงเลย โอ้โหไม่ลงอีก
ผมยังอยู่อีกสองนะ
300คนเป็นพยานนะพี่ลุงหยกยังเหลือ2คนดูไม่ตึงไม่เป็นไรใครก็ดูใครอยากดูก็ดูตอนนี้ เพราะว่าเล่นกันไม่หลายเกมหรอกเล่นกันไม่นาน ภาพกระตุกเหมือนคุณภาพ144
เอาสี่
ลง
ห่วยเอ้
หาย
ย
หายเหรอ
แม่งเอ้ย
เม็ดละ 1
ดวงสวยชิบหาย
พี่สักกลินเม็ดละ1ใบแดงครับเอ๊ะทำไมเป็นงี้วะแปลกจัง
แม่งดวงโคตรสวยเลย สวยสุดๆ
โทรศัพท์ ไม่ลื่นเลย
ดวงสวยชิบเป่งเลยอะ
ไปอีกทีเอาเผื่อมันลื่น ค้างไปเลยตอนนี้
โอ้โห ลุงพลขย่มละ
ลุงพลมาหนึ่งครับพี่
เออโดนขย่มแล้วกู
อ๋อเป็นกระกดใจเยอะๆอ่ะพี่ไม่รู้เหมือนกัน FC จากนครสวรรค์ครับสวัสดีครับพี่
โอ้โห
ลุงพลมาสอง
โดนแล้วเราอะ
แข็งแรงเลย
ลุงพลมาสองแล้ว
ลุงหยกจะออกการที่พี่จักรินเขามองออกอ่ะสอง
โอ้ แม่งเราแทงดีกว่าแทงดีกว่านักหนา แม่งแทงโคตรดีกว่า
เกมเมื่อกี้ลุงหยกบวกไปสามใบแดงแต่เกมเนี้ยลุงพลมา
น้องอีกแล้ว
ลุงพลมาสอง
ลุงพล
เดี๋ยว
โอ้ยไม่ต้องมาดูว่า โคตรสนุก
มันกระตุกว่ะทำยังไงวะเนี่ยโอ้ตายเลยแย่ว่ะ เอา
โดนอ่วมเลยกูลงไปเลย
ลุงพลมาสาม
ลงรอด สาม
ถ้าลงรอดเหรอ
ลงรอดก็โดนสามแล้ว
กระตุกจริงๆด้วยว่ะเออว่ะเป็นไรวะพี่หยก
เอ็งเอาไปเอาไอโฟนพี่มาดิ
เครื่องลุงหยกไลเลยเนาะ
ดูอีกที
ไอโฟน
เอาแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่อง
นี่ไอโฟนอยู่นี่
เอาดูอีกที
แป๊บเดี๋ยวเปลี่ยนกระตุกไม่เลิกแป๊บนึง โอ้ยกระตุกไม่หายผมก็หงุดหงิดเหมือนกันเดี๋ยวรอแป๊บไลฟ์ขึ้นช่องลุงหยกเลย
โดนสี่แล้ว เฮ้ยเอ็งไลฟ์ช่องเองนี่นั่นนะช่องพี่หรือช่องพี่บิน
มันเอาช่องผมเข้าในนี้ยังไงอะ
เองก็อันนี้ดิแต่ช่องพี่บิน
อ่า
โดนห้าอ่วมแล้ว
เดี๋ยวแป๊บ กดใจรัวมันกระตุกงั้นพี่ๆลองไม่กดใจดูดิเอาลองดูเอาลองไม่ต้องกดใจเลยเอา
โอ้โห ผายโดน600แล้ว โดน6 เม็ดแล้ว อ่วมแล้วกู
เพิ่มบัญชีก่อนแป๊บนึง
อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย
มันเพิ่มแบบสแกน QR code ก็ยังไง
โอ้โหอ่วมเลยว่าเป็นพันเลยว่ะโดน
ทำไงวะ
อย่าทำค่อย
แปด
โอ้โหอ่วมเลยกู
เดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่โอ้ยงุนงิดกันแป๊บนึงนะผมลงขึ้นแป๊บนึงนะ
โดนแล้วแจ็คไม่รอดแล้วเรา อ่วม
เก้า
9
10
โอ้โหโดน10เลยเต็มเกียร์เลยว่ะ
เปลี่ยนลูกเดียวงั้น
โอ้โหโดนเต็มเกียร์เลยว่ะนี่กูโดนเต็มเกียร์แล้วไอ้แจ็คเฮ้ย
ไม่ผมไม่รู้ไงว่าเมลมันคืออะไรเนี่ย
สู้
ผมจะลองปิดเปิดเครื่องใหม่นะงั้นเอ้า โอ้คนดูเขาจะรำคาญแย่ขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
โดนเต็มเกียร์เลยว่ะพี่
กี่เม็ดเมื่อกี้
10อะดิ
10 เม็ด
โดนพันเนี่ย
นี่คนดูไม่เห็น
โอ้โหดีนะคนดูไม่เห็น
ไม่เป็นไรรอดไป โอ้ย
เกือบไปแล้วกู โอ้ย
คำเตือนเกี่ยวกับบัญชีว่ามันเตือนแดงโล่เลยเนี่ย
ของพี่